ค่ะ
ไปมากี่วันคะ
ฮะ
ไปมากี่วันคะ
ไปมากี่วัน
เออสิบกว่าวัน
อ๋ออันนี้คือไปพักผ่อนไปเที่ยวหรือยังไง
ไปเที่ยวค่ะไปพักผ่อนอะไรเงี้ยจองจองตั๋วตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
แต่ก็มีคนบินตามไปหา
เออ
มีใครมาเซอร์ไพรส์
ด้วยเลย
พอตามไปก็ร่วมกวนกับเพื่อนก็ตามไปเจอก็ไม่คิด
ด้วย
เขาบอกเราก่อนไหมคะว่าจะไป
ว่าจะเจอ อ้าวไม่บอกสิว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไง
หรือว่าไปเซอร์ไพรส์ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่บอกค่ะไม่บอกว่าเซอร์ไพรส์ก็ตกใจเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะไม่ไม่ปกติจะไปทุกปีอยู่แล้วกับกับเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยมันเป็นทริปผู้หญิงไงแล้วก็แบบเขาก็โผล่มาก็ตกใจเหมือนกัน
ค่ะ
เขาแอบมีเตรียมไปเซอร์ไพรส์กับเพื่อนๆเราไหมคะว่าจะไปเซอร์ไพรส์นะ
คือไม่ได้คือเขาเตรียมกับเพื่อนพลอยอะค่ะแล้วก็อยู่ดีก็โผล่มาก็อ้าว <laughs> ตกใจ
เรามีระแคะระคายก่อนไหมคะก่อนที่เขาจะ
สวีทไหมคะ
ฮะ
ไปเรามีระแคะระคายก่อนไหมคะหรือว่าแบบเขาเนียนมาก
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยเนียนมากก็แบบเออเดี๋ยวเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวีทไหมคะทริปนี้
อ๋อ
ก็ไม่ค่อยสวีทนะพลอยพลอยพลอยจ้องแต่จะช้อปปิ้งอย่างเดียว
หมดไปเยอะไหมคะช้อปปิ้ง
ก็ ก็เยอะอยู่ เออมันค่าเงินมันต่างกันนะมันก็มันก็ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย
เยอะกระเป๋าละ
คุณจอซื้อคุณจอซื้ออะไรให้ไหมคะ
อืมไม่ค่ะเพราะว่าไม่ชอบให้ใครซื้อของให้อะไรเงี้ย
ไปไปเหมือนเดินเล่นกันเลย
ก็สมมติจะช้อปปิ้งแบบพลอยจะไวมากพลอยรู้พลอยอยากได้อะไรพลอยก็ซื้อซื้อซื้อเก็บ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 แต่ว่าไม่เคยขอร้องให้ใครซื้อกระเป๋าให้อยู่แล้วแฟนพลอยไม่เคยมีผู้ชายคนไหนซื้อกระเป๋าให้เลยใช่
อ่ะแล้วเขาไป ทันเรามาเวลาไปช้อปปิ้งเข้าร้านนู้นออกร้านนี้ผู้ชายเขา
นะ
get ไหมหรือว่า
เขาก็ get นะไม่ get ก็ต้อง get อ่ะผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงเราก็อยากช็อปแล้วมันกำลังเซลล์มันก็ดูร้านนี้ออกร้านนี้อะไรเงี้ยก็สนุกดีอะค่ะ
เรียกได้ว่ามีคนถือกระเป๋า
เรียกว่าเป็นถือของให้หรือเปล่าวันนี้
นะ
คนถือของให้
มีถือของให้
โอ้ยแบกเอง <laughs> เขาก็มีช่วยบ้างแต่ส่วนมากก็แบกเองเกรงใจอะไรเงี้ยบางทีเขาเห็นเราเริ่มเริ่มเริ่มรุงรังแล้วเขาก็มาช่วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากก็แบบ
เออ
รับผิดชอบเองอ่ะเหมือนโตๆแล้วอ่ะอยากซื้อรับผิดชอบเองก็แบกเอง <laughs> แต่พอเขาเริ่มเห็นเรารุงรังเขาก็จะช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
เดิน
มันแตกต่างยังไงบ้างอ่ะ
พี่พอมันมีรูปรูปหนึ่งค่ะที่
จากว่าครั้งที่แล้วเป็นผู้หญิงไปครั้งนี้ผู้ชายไปด้วยมีผู้ชายไปในกลุ่ม
ก็ก็เกรงใจอะค่ะเพราะว่าผู้หญิงซื้อของมันก็จะแบบพินิจพิเคราะห์หรือเลือกหรือว่ากลับไปแล้วกลับไปอีกเพื่อเช็คของว่ามันมีหรือยังไม่เหมือนเช็คของว่าของ
คิดนาน
season นี้มาลงมาหรือยังก็ต้องเข้าไปดูทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็เกรงใจเขาเหมือนกันแต่บางวันก็ มันน่าจะโอเคนะเพราะว่าพลอยก็เน้นกินด้วยก็ไปกินไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเจอเพื่อนอะไรไปดิสนีย์อะไรเงี้ยมันแบบไม่ได้แบบช็อปแบบทุกวันแต่ว่าก็เกรงใจบางทีก็บอกเออรอที่โรงแรมนะเดี๋ยวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเราต้องแบบอธิบายให้เขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยป่ะคะหรือว่าเขาก็เข้าใจอยู่แล้ว
อ๋อเขา เขาเข้าใจอยู่แล้วค่ะเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าแบบผู้หญิงมันก็จะมีความสุขอยู่กับเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราซื้อมามันก็เป็นการลงทุนแล้วก็เอามามาใช้ในหน้าที่การงานของเราด้วยอะไรเงี้ย
แบบ เออ
พี่พลอยมีรูปหนึ่งที่ลงในไอจีค่ะว่ากินข้าวกับไมค์ครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
เอออันเนี้ยคือจะบอกว่าไม่ได้ลงรูปจอนเลยเห็นเห็นจอนในรูปเปล่า
อ่า
เห็นเนาะ
เห็นรูปคู่บ้าง
ไม่ไม่ไม่เห็นจอนในรูปนั้นหรอรูปอาหารอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นรูปอาหาร
ไม่มี
เออไม่มี
ใช่
อืม
ไม่ได้หมายถึงคุณจร
อืม
พลอยลงพลอยเรียกพลอยเรียกพี่บีพลอยยังเรียกว่าเมียเลย
อืม
เออใช่
คือ มันเป็นตลกอะค่ะกับเพื่อนๆอะ wifey hubby อะไรอย่างเงี้ยพลอยก็จะเรียกเพื่อนๆของพลอยอย่างงี้ทุกคนเพื่อนสนิทก็จะเรียกเมียหรือไม่ก็สามีอะไรเงี้ยเมียจ๋าอะไรแต่คือเป็นเพื่อน
อืม
ค่ะ
ก็คือมันก็รู้ๆกันอยู่ก็ในอินสตาแกรมแต่ว่าพอแบบคนนึงปั่นให้เป็นเรื่องก็เลยต้องลบแล้วก็รำคาญก็เลยยังข้างหน้านี้ยังไม่ได้ลงรูปยังคือนั่งกินข้าวอยู่กับพลอยชวะเราหาผมชนะ
เออเออเออ
อืม
เออแล้วแบบจอนยังไม่ตื่นเลยมั้งแล้วลงแล้วแบบพลอยก็แบบ
เออ
ไงอะแกฉันซวยแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เออลบๆไปเถอะรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
อืมตกใจไหมอยู่ๆมีข่าวออกมาว่าแบบเออว่าเราไปเขียนว่าเป็น
จริงๆพี่พลอยรู้สึกไงบ้างคะที่แบบ
ไม่
สามีอะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะพลอยว่าอันนี้มันคือความความคิดมากของคนอื่นเองพลอยคงไม่ต้องมารับผิดชอบความคิดมากของใครอะไรเงี้ยค่ะแล้วแค่แกบอกไว้ว่าเราลงรูปก็ไม่ได้ลงรูปจอนก็ลงรูปว่ากินข้าวก็ไปกับเพื่อนตั้งเยอะตั้งแยะอะไรเงี้ยแล้วพลอยก็บอกพลอยก็ถ้าย้อนไปดูอินสตาแกรมรูปเก่าๆเนี่ย จะเห็นว่าพลอยเรียกเพื่อนว่า สามี
อืม
เมียโน่นนี่นั่นนี่คือเรียกเรียกกับเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าลงอยู่แล้วเป็นปกติ แต่ละแต่
ซีเรียส ซีเรียสไหมคะพี่พลอยมีคอมเมนต์
ไม่ซีเรียสแต่บอกแล้วความไม่รับไม่รับผิดชอบความคิดของคนอื่นอยากคิดอะไรก็คิดเราเราเราก็ชัดเจนแล้วว่าเราไม่ได้ลงรูปผู้ชายถ้าพลอยลงรูปผู้ชายแล้วบอกว่าเนี่ยสามีอ้าวเป็นเรื่องสิ
อืม
ตอนนี้
ต่อไปนี้ไม่
ตอนนี้ไม่คิดเออเองเอาเองอะให้พลอยรับผิดชอบพลอยก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คราวหลังมันต้องคิดมากขึ้นไหมในการลงรูป
เวลาลง
การ
เผื่อคนจะ
หรือ
การเขียน
ตีความเข้าใจ
ว่าเขียน
ข้อความ
ผิด
ข้อความอะไร
พลอยว่าเราก็ทำอะไรของเราเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราคงไม่ต้องไปรับผิดชอบความรู้สึกของใครหรือว่าความคิดของใครทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคือถ้าให้ทุกคนสบายใจก็คือลบ
อืม จบจบ
เพื่อตัดปัญหา
จบไป
ก็จะได้จบอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะลงรูปใหม่
อ๋อ
แล้วพี่พลอยเรียกเรียกจอนว่าอะไรคะ
ก็เรียกจอนนะคะ
อืมไม่มีแบบอะไร
อ๋อ
โอ้ไม่มีค่ะยังไม่ได้ไม่ไม่มีใครได้รับตำแหน่งนั้นจริงๆ
หวานหวาน
<laughs> ไม่มีไม่มี
ตอนนี้ความรักถือว่าหวานขึ้นเรื่อยๆนะ
ไง เหมือนเดิม
หวานเหมือนเดิม
โอเค
ถ้าไปสวิตอย่างนี้มีมุมหวานๆนะคนก็อยาก
มันต้องแบบมีเติมความหวาน
มุมหวานๆ
ของ
แต่สองคน
มีได้ไปสวีทสองคน
มันอยู่กับเพื่อนผู้หญิงเยอะอะช้อปปิ้งมากกว่าค่ะกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้แบบสวีทอะเพราะตั้งตั้งใจไปพักผ่อนไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ได้แบบ ไปอยู่ในสวนตุลีลีนั่งอยู่กันสองคนแบบหวีด ดูพระอาทิตย์ตกตอนเที่ยงคืนอะไรก็ไม่ไหวนะเราก็อยากแบบเดินเดินเล่นกับเพื่อนช้อปปิ้งแบบไปกินร้านนู้นร้านนี้เดินเล่นอะไรเงี้ยมันไปหมกกันอยู่สองคนไม่หนุกอะ
จริงๆเคยคิดจะมีแผนแบบไปกันสองคนเลย ไปสวีทกันบ้างเลย
มันก็คงต้องเป็นโอกาสพิเศษนะคะปารีสมันเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับคนรักอะไรเงี้ย
เป็นโรแมนติก
เออก็เออ
เออ <laughs> พี่พลอยเป็นคนแบบหวานโรแมนติกอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไป นะ
เป็นคนหวานโรแมนติกไหมคะ
ก็ ถ้ามีโอกาสจะไปกับเขาคงไม่ไปปารีสอะ มันหลาย chapter
มีแผน
มันหลาย chapter แล้ว
มีคิดคิดไว้บ้างหรือยังครับพี่พลอย
คะ
มีคิดคิดไว้บ้างหรือยังคะว่าจะไป
คิดอะไรคะ
แล้วอยากจะไปที่ไหน
ว่าจะไปที่ไหนกับพี่จอย
ยัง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 ก็คิดคิดเล่นๆแต่ไม่ได้แน่ๆคงไม่ปารีสนะคะคงเป็นที่อื่นยังไม่ได้คิดอะค่ะ
อ่า
โอเคเนาะ
หลายหลาย chapter
<laughs> หลาย chapter ชอบมาก
ชอบอ่ะ
นะ
ขออนุญาตนะครับ มันมีมันมีข่าวลงนะครับที่อักษรย่อคอควาย
ค่ะ
ผู้จัดการก็ทำให้เราเรื่องเยอะขึ้น
ใครเรื่องเยอะ
อ๋อคือเหมือนเปลี่ยนผู้จัดการใหม่ก็แบบทำให้เราเรื่อง
ก็มีผู้จัดการใหม่ทำให้เราเรื่องเยอะขึ้น
อักษรย่อพอพาน
นางเอกสยอพอพาน
แพทณปภาเปล่า
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่พลอย
อ้าวแล้วพลอยต้องรับใช่ไหม
ไม่เหมือนกับว่าเออรู้สึก
พอพอเป็นอักษรย่อ
เดี๋ยวก่อนอักษรย่อพอพาต้อง
คนคนเขียนตรงนี้ยังไงบ้าง
เป็นนางก็เป็นนาง
รับใช่ไหมต้องรับใช่ป่ะ
ปฏิเสธ
ไม่เห็น
เข้าข่ายดีกว่า
เอาความคิด
ไปให้รับปะล่ะ
พี่พลอยบอกก็ได้ว่าแบบพอพานก็มีหลายคน
ก็ได้เออมีหลายคน ก็อยากให้เรื่องมากก็ได้เลยเรื่องมาก ก็จบ
จริงๆเรามีปัญหาอะไรกับใครบ้างไหมคะเลยเรื่องการเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ย
คนเลยไปตีความว่าเป็นพอ
อืม
ก็บอกแล้วเราไม่รับผิดชอบความคิดของคนอื่นค่ะ
ผ่านเรา
ก็ ก็ยังไงก็ได้ ถ้าอยากให้พลอยผิดพลอยก็ผิดก็ได้แล้วเรื่องก็จบใช่ไหมก็โอเคยังไงก็ได้ ถ้าหาตัวไม่ได้ก็เดี๋ยวรับเอง หาตัวไม่ได้ก็รับเองก็จบเออ ก็พลอยว่าผู้จัดการทุกคนเขา เขาต้อง ดูแลผลประโยชน์ของนักแสดงของแต่ละคนนะนะคะ มันจะเรื่องมากไหมเขาก็ต้องเรื่องมากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยปกป้องเราที่สุดใช่ไหมคะ ก็เป็นเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะค่ะของแต่ละคนบางทีถ้าเราไปขัดคอขัดขวางผลประโยชน์ของคนอื่นเขาก็ไม่พอใจเขาก็บอกเราเรื่องมากก็จบ ดาราว่าง่ายอุ้ยพลอยมันเรื่องมากแค่เนี้ยจบ ใครจะพูดอะไรก็พูดได้นี่ค่ะเออ
ตอนนี้คนที่ดูแลเราคือดูแลเราดีที่สุดแล้วใช่ไหมพี่พลอย
ก็ดูแลดีค่ะ เพราะว่าก็ยังเหมือนเดิมอ่ะมันไม่ได้เรื่องมากหรอกแต่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าทำอะไรเนี้ยไปโชว์ตัวอ๋อไปโชว์ตัวเหรอคะไปค่ะ สรุป
ไปแล้ว
ไปอยู่ในบาร์โคโยตี้เอาไงล่ะคุณก็ต้องถามใช่ไหม
ต้องถามก่อน
ว่าเออเราเอาไปโชว์ตัวโชว์ตัวทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงมันเป็นเรื่อง
ต้องถามรายละเอียด
มันเป็นเรื่องปกติของคนโปรเขาอยู่แล้ว เออไม่มีไร
โอเค
แต่หาตัวไม่ได้เดี๋ยวรับเอง